Holding on my sister.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Pocket อะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครอ่านน้องก็อ่านเอง เพราะเราไม่สนนะครับ วันนี้เราจะไม่มาเล่นมินิเกม คือ Bed War นั่นเอง อันนี้คือเราทำไว้นานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้ว Bed War ข้างบนสุดมันคือแบบว่าเอออะไรดีอะมันไม่รู้รหัสผ่านนี้ Minecraft ก็ลืมไปแล้วนะเซฟอะไร อันนี้ก็ Bed War ที่เข้าได้เลยปกติ ส่วนใหญ่ทุกคนจะนิยมใช้อันนี้มากมัน แต่บางคนก็ไม่เล่น บางคนก็เล่นในคอม เพราะคนที่เล่นในโทรศัพท์มีโอกาสน้อยมาก แล้วเราก็จะมีโอกาสหลุดบ่อยมาก อ้าวสวัสดีเพื่อน โอ้ย นั่นจะแหลกนิดนึง ไปหาแมปจอยกันดีกว่า แล้วถ้าเราแบบนี้ เอาไม่เด้งเหรอ เอาเด้งละ เอ๊ะ ติ๊บติ๊บติ๊บ อ่า บินได้ มาสำรวจแมปกันดีกว่านะคะ เพราะเราไม่เคยมาสำรวจแมปเลย ฮะ อ๋อมีแล้วมีแล้วมีแล้ว วงเล็บมั้ง คราวที่แล้วสีส้มเป็นฝ่ายชนะ เพราะเรื่องจากเราอยู่สีส้มด้วย เราเลยก็เลยได้เป็นผู้ชนะไปด้วย มาเร็วๆสิ มาเร็วๆสิ วู้ เฮ้ย โชเฟส หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดี ไปดีกว่า อ้าว คุย เฮ้ย อ่า ไปสำรวจดูตรงนี้ดีกว่า ขุด ไม่มีเอา Give player prison ไปดู มันไม่มีให้ เอ้ย นี่ไง ขอจอนก่อน แบบ China นะคะ ก็น่าจะ แล้วมันก็จะแหลก แย่หวัดดี เราอยู่สีอะไร อยากอยู่สีแดงอะ โอ๊ย โอ๊ย เอาผิดสี เอาหวัดดี เรด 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 อ๋อ จะเป็น ต้องเป็น วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ถึงจะเปลี่ยนสีได้ แต่เราก็ไม่ใช่ วี ไอ พี แล้ว เราก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลาโลกให้ดู แล้วก็เราก็ลาโลกไม่ได้ เราปีนเลยไม่ได้เลย โอ้ย ติดอะ เออ ไปดีกว่า เริ่มเกมแล้ว Good luck good match มาแล้ว ขโมย โด โด โดก่อนเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องทำนี้ครับ จิบ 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 เราก็จะมาแลกในส่วนของพวกชุดเกราะกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะได้อยู่สีส้มนะคะ เพราะชุดเกราะมันจะมีให้ตามสีที่เราอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็แบบง่ายมากๆ ชอบเล่นมาก สนุกด้วย ก็ขอยอมรับนะคะว่าเกมนี้เป็นเกมแบบแนวแบบว่า อืม ยอดมาก เอ่อ อ๋อนี่มีกระจกด้วยกระจกทำเป็นโลงแก้วดีไหมเนี่ย <sighs> โลงแก้ว โลงแก้ว <laughs> เราจะทำเตียงให้กับ โอ้เพื่อนน่ะไปกันหมดเลย ทิ้งให้เราอยู่คนเดียว นิสัยไม่ดี จิบ จิบ แค่มันอะ ไม่อยากทุบจะเสียไปฟรีๆ เราเป็นแบบคนต้องเฝ้าบ้านอยู่แล้ว เพราะเราโหดไง โหดต้องเฝ้าบ้าน ทุยคนละเรื่อง เราเป็นการแบบต่อสู้ไม่เก่งค่ะ แต่เรานิ้วไว แต่เราเล่นไวมาก นิ้วไวไว เอาอีเพื่อนแย่งแย่งกูไปหมดเลย จิบ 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 เย่ลงแก้ว <sighs> มันแหลกอะไม่รู้ทำไมช่วงนี้มันชอบแหลก ซึ่งเราเคยทดลองเล่นแบบนี้มานานแล้วนะคะ แต่คือแบบว่าเราเล่นไม่เก่งเราก็เลยยังไม่ลงเลย ลงหลาย ทำหลายรอบแล้วแหละ เย่ ออกเก่งมาก อืมเพื่อนในเซิร์ฟนี้ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัว เพราะเอาประโยชน์เข้าหาตัวเองไงมันเลยแบบแตกแยกนิดนึง แต่ช่างมัน จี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  จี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  ไอ้ เราก็จะเอาเนี้ย อืม งั้นเดี๋ยวเราก็ขอแลกของให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อใหม่ part หน้านะคะบ๊าย